ไม่เดี๋ยวล้างที เพราะถ้าทอดทีสองชิ้นเสียเวลาไง ต้องใส่กระปุกไว้
นี่ปลาลงไปใหม่ๆเลยนะครับ ประมาณกี่นาทีอะก่อนสุก 4-5 นาทีได้ไหม
5 นาทีได้
5 นาทีนะ ใจเย็นๆใช่ไหม สูตรเคล็ดลับก็คือใจเย็นๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
ไม่
ดีดอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตี้หลัง
ปลาตี้หลัง
ก็ไม่รู้เขาเรียกปลาตี้หลังภาษากลางไม่รู้
ไม่ ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นี่เรามาจากชุมพรนะ อาหารมื้อนี้คืออะไรอ่ะปลาเค็มอะไร
ปลาเค็มทอด
ปลาเค็มทรงเครื่องเหรอ ใส่ต้องใส่หอมกระเทียมเอ้ยหอมพริกอะไรไหม
ก็ได้แต่กินเปล่าๆก็ได้กินกับข้าวสวยข้าว
อ๋อ
ต้มเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรก็ได้
ใช่ไหม
ข้าวต้ม
กลิ่นหอมอะนะ ปลาเพิ่งมาถึงวันนี้นะเราไปรับจากรถไฟมา ลงมาเมื่อเย็นวัน เมื่อวานนี้ประมาณสัก5 โมงเย็น
กินข้าวธรรมดาก็ได้
เช้าเช้าก็ถึงแล้วนะครับ
ข้าวสวยข้าวต้ม
เนี่ย
อ๋อจะเป็นแผ่นเนี่ยได้ได้เลย
เออ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอานิดนึงก่อนมันไหม้
ไหนขอดูอ๋อ
เป็นแผ่นๆเนี่ยมันเป็นชิ้น
อันนี้หั่นชิ้นพอดีพอดีเนาะ
มันเป็นแผ่นแล้วก็มาหั่น
ลูกก็กินได้
แต่ว่า
อ๋อ
นี่นิดเดียวเองแล้วก็ มันกินง่ายอ่ะปลากินง่าย
อืม
ปลา
อันนี้
ขยำข้าวกิน
ปลาเค็มแดดเดียวของเราก็เริ่ม
จะได้เลย
ที่จะ สีเริ่มเหลืองเริ่มดูกรอบแล้ว นะครับ ทอดยากไหม
ไม่ยากก็เนี่ย
ใจเย็นหน่อยนะ
แต่อย่าไฟแรงไหม้
ไฟแรงไม่ได้ไฟแรงไม่ได้กลิ่นหอมมากๆเลย
เนี่ยค่ะได้ละ มา มันขึ้นได้
โอ้โหเสียงกรอบกับกับกับเลยนะ อืม เอาใกล้ๆไหม กระทะใกล้ไหมอืมโอ้ น่ากินเลย เสียงมันกรอบๆเลยอ่ะ ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนเนี่ยน่ากินป่ะ
น่ากินมากเลย อีกชิ้นอ่ะ สุกยัง
กินข้างนี้มันไม่ค่อยนั่นนะคะก็เลยมันให้มันนั่นหน่อยนี่ไหม
อืม อ๋อให้มันสุกหน่อย
ที่นี่